สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนกี่โมงนะครับ ช่องนี้คือช่องที่รวมเรื่องเล่าหลอนๆและเหตุการณ์แปลกๆที่บางคนเจอกับตัวเอง ก่อนจะไปรับฟังฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เรื่องคืนนี้เป็นเรื่องเล่าทางบ้าน ฟังเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของรถตู้สองคันดังกระหึ่มท่ามกลางความเงียบของป่าโปร่งในจังหวัดกาญจนบุรี คุณวิชัย หัวหน้าแผนกวัยกลางคนนั่งอยู่เบาะหน้า พลางมองลายแทงในมือถือที่สัญญาณเริ่มขาดหายไปเป็นระยะ ลูกน้องในทีมทั้ง 7 คนที่เหลือต่างคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานตามประสาพนักงานออฟฟิศที่ได้ปลดปล่อยจากความเครียด อีกไกลไหมครับบอส ทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วนะ เอก พนักงานหนุ่มฝ่ายขายที่เป็นคนขับรถเอ่ยถาม พร้อมกับหัดพวงมาลัยหลบหลุมบนถนนดินลูกรัง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นตะเคียนและต้นไทรขนาดใหญ่ที่มีผ้าสามสีพันรอบโคนต้น ดูขลังและวังเวงอย่างประหลาด ตาม GPS บอกว่าอีกแค่ 2 กิโลเมตรเองนะ ที่นี่เขาว่าส่วนตัวมาก น้ำตกสวย อาหารอร่อย วิชัยตอบพลางพยายามปรับหน้ากากความเป็นหัวหน้าที่ใจดี แต่ในใจเขากลับรู้สึกวูบโหวงเมื่อรถแล่นผ่านศาลพระภูมิเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างริมทาง ศาลนั้นถูกกิ่งไม้ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น และมีตุ๊กตานางรำหัวขาดวางเรียงรายอยู่ข้างหน้า ในที่สุดรถตู้ก็มาจอดหน้าเรือนวารีรีสอร์ท มันคืออาคารไม้สักทองขนาดใหญ่ที่ยกใต้ถุนสูง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวขนานไปกับแนวป่า เสียงน้ำตกดังซัดซาดอยู่ไม่ไกล กลิ่นอับชื้นของละอองน้ำผสมกับกลิ่นดอกลีลาวดีที่ปลูกไว้ทั่วบริเวณทำให้รู้สึกเย็นเยือก ยายแม้น หญิงชราเจ้าของรีสอร์ทเดินออกมาต้อนรับด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉย รอยยิ้มของเธอไปไม่ถึงดวงตา ยินดีต้อนรับ ห้องพักเตรียมไว้ให้แล้ว แต่อย่าออกไปริมน้ำหลังพระอาทิตย์ตกดินนะพ่อหนุ่ม น้ำที่นี่มันลึกและใจร้าย คำเตือนนั้นทำให้ก้อยพนักงานสาวเพียงคนเดียวในทริปนี้ขนลุกซู่ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ หลังจากเก็บของเข้าที่พัก กิจกรรมแรกที่ทุกคนเรียกร้องคือการล่องแพไม้ไผ่ ยายแม้นจัดหาพรานนำทางร่างผอมโซคนหนึ่งมาให้ เขาไม่พูดไม่จาเพียงแค่พยักหน้าเป็นสัญญาณให้ทุกคนขึ้นแพ แพไม้ไผ่ขนาดใหญ่ถูกถีบออกจากตลิ่ง ล่องไปตามกระแสน้ำที่ดูเหมือนจะนิ่ง แต่แฝงไปด้วยพลังมหาศาล สดชื่นมากเลยพี่วิชัย นัดพนักงานน้องใหม่ตะโกนด้วยความคึกคะนอง พลางวักน้ำใส่เพื่อนๆ บรรยากาศสองข้างทางร่มรื่นด้วยแมกไม้สีเขียวครึ้ม แต่เมื่อแพอ่องลึกเข้าไปเรื่อยๆ ป่ารอบข้างกลับดูทึบขึ้นจนแสงแดดแทบส่องไม่ถึง เสียงนกร้องที่เคยดังกลับเงียบกริบ มีเพียงเสียงไม้พายที่กระทบน้ำเป็นจังหวะจังหวะ ข้างหน้านั่นคือแก่งกลืนใจ จับแน่นๆ พรานนำทางพูดด้วยเสียงแหบพร่าเป็นครั้งแรก วินาทีนั้นน้ำที่เคยเรียบสงบกลับกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้าใส่แพไม้ไผ่ แพสะบัดไปมาอย่างรุนแรงจนทุกคนต้องหมอบลงกับพื้นไม้ แสงสว่างวูบวาบทำให้ก้อยเห็นบางอย่างใต้ผิวน้ำ มันเป็นมือซีดขาวจำนวนมากที่กำลังตะเกียกตะกายเกาะขอบแพ ปึก แพไม้ไผ่กระแทกกับโขดหินใต้น้ำอย่างแรง จนบอลพนักงานหนุ่มร่างใหญ่กระเด็นตกจากแพไปต่อหน้าต่อตา บอลวิชัยตะโกนลั่น บอลจมดิ่งลงไปในน้ำที่เชี่ยวขราดและขุ่นคลัก ทุกคนในแพตกอยู่ในความสับสนและหวาดกลัว ก่อนที่พรานนำทางจะใช้ไม้พายงัดร่างของบอลขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ บอลสำลักน้ำออกมาอย่างหนัก ร่างกายสั่นเทา แต่เขากลับนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา ดวงตาของเขาจ้องเขม็งไปยังป่าลึกข้างทางด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เหมือนคนเดิมที่หายไป และบางอย่างที่แปลกปลอมเข้ามาแทนที่ หลังจากเหตุการณ์ที่บอลตกน้ำบรรยากาศของทีมดูจะซบเซาลงไปบ้าง แต่คุณวิชัยก็พยายามกู้สถานการณ์ด้วยการจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวที่ลานไม้ริมน้ำหน้าเรือนพัก แสงไฟจากหลอดไฟนีออนสลัวๆสะท้อนกับผิวน้ำที่ดูดำมืดสนิทราวกับน้ำหมึก บอลที่เพิ่งฟื้นตัวนั่งอยู่ตรงมุมมืดของลาน สายตาของเขาจ้องเขม็งไปที่แม่น้ำโดยไม่กระพริบตา แม้แต่ไส้กรอกย่างที่เพื่อนยื่นให้ เขาก็ทำเพียงแค่รับมาวางไว้บนตักโดยไม่แตะต้อง <laughs> เฮ้ยบอลเป็นไรวะ ตกน้ำนิดเดียวขวัญหายเลยเหรอ ต้อมหนุ่มฝ่ายไอทีประจำออฟฟิศเดินเข้าไปตบไหล่เพื่อนเบาๆ แต่เขากลับต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะผิวหนังของบอลที่สัมผัสนั้นมันเย็นจัดและแฉะชื้น ทั้งที่บอลเปลี่ยนเสื้อผ้าและนั่งหน้าเตาไฟมานานแล้ว บอลค่อยๆหันหน้ามามองต้อมช้าๆ ใบหน้าของเขาดูซีดเซียวเกินกว่าจะเป็นปกติ ข้าไม่ได้ขวัญหาย ข้าแค่ได้ยินเสียง บอลพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนมีน้ำขังอยู่ในลำคอ ในขณะที่ทุกคนกำลังเริ่มสนุก ก้อยที่กำลังเดินไปหยิบเครื่องดื่มที่ถังน้ำแข็ง ก็ต้องชะงักเมื่อเธอมองเห็นใครบางคน ยืนอยู่ที่ริมตลิ่งใต้แสงไฟรำไร คนคนนั้นสวมเสื้อผ้าสีตุ่นๆ คล้ายชุดหม้อห้อม ยืนนิ่งสนิทและจ้องมองมายังวงเหล้าของพวกเขา ก้อยสะกิดบอกวิชัย บอสคะ รีสอร์ทนี้มีแขกคนอื่นด้วยเหรอคะ วิชัยหันไปมองตามนิ้วชี้ แต่เขากลับไม่พบใครเลย มีเพียงกอหญ้าแฝกที่พลิ้วไหวตามแรงลม ยายแม้นที่เดินมาเสิร์ฟน้ำแข็งชะงักมือพลางเอ่ยขึ้นนิ่งๆ ที่นี่ไม่มีแขกคนอื่นหรอก ถ้าเห็นใครแปลกหน้าก็อย่าไปทัก เขาแค่มาดูว่าของที่เขาฝากไว้ยังอยู่ดีไหม กลางดึกคืนนั้นลมพายุเริ่มพัดแรงขึ้น ละอองน้ำจากแม่น้ำซัดเข้าหาเรือนไม้จนส่งเสียงดังแว่วเหมือนมีใครกำลังพยายามจะปีนขึ้นมาที่ระเบียง วิชัยนอนไม่หลับ เขารู้สึกอึดอัดกับคำพูดของยายแมน จึงตัดสินใจลุกขึ้นมาหาน้ำดื่มในครัวกลางของเรือนพัก แสงไฟทางเดินกระพริบถี่ๆตามจังหวะลมที่ปะทะตัวอาคาร ในขณะที่เขากำลังเดินผ่านห้องพักของบอลและต้อม เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างในห้อง มันเป็นเสียงเหมือนคนเอาผ้าเปียกน้ำฟาดลงกับพื้น วิชัยลองเคาะประตูเบาๆ ต้อม บอล หลับหรือยัง ไร้เสียงตอบรับ วิชัยจึงลองบิดลูกบิดประตู พบว่ามันไม่ได้ล็อก เขาแง้มประตูเข้าไปเห็นต้อมนอนหลับปุ๋ยอยู่บนเตียง แต่เตียงของบอลกลับว่างเปล่า สิ่งที่ทำให้วิชัยถึงกับต้องกลั้นหายใจคือ คราบน้ำบนพื้นไม้ มันไม่ใช่คราบน้ำธรรมดา แต่เป็นรอยเท้าเปียกๆที่ดูเหมือนเท้าของคนที่เดินลากไปกับพื้น และที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุดคือมันมีเมือกใสๆและกลิ่นคาวปลาอย่างรุนแรงอบอวลไปทั่วห้อง รอยเท้านั้นเดินตรงไปที่หน้าต่างที่เปิดกว้างทิ้งไว้ วินาทีนั้นวิชัยเหลียวไปเห็นเงาตะคุ่มที่นอกหน้าต่าง บอลกำลังยืนอยู่ที่ริมระเบียงที่ไม่มีราวกัน มือของเขากำลังแกะสะเก็ดผิวหนังตัวเองออกทีละชิ้น ราวกับว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่น่ารำคาญ คนที่หายไปในเงาไม้ วิชัยรีบวิ่งไปคว้าตัวบอลไว้ บอลทำอะไรน่ะ กลับเข้าห้อง บอลหันมามองวิชัยด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง แต่ขาวโพลนจนแทบไม่มีลูกตาดำ มันแคบบอส ในนี้มันแคบไป ผมอยากกลับลงไป บอลพูดพลางดิ้นรนจะโดดลงแม่น้ำ วิชัยตะโกนเรียกต้อมจนสะดุ้งตื่น ทั้งสองช่วยกันลากบอลกลับเข้าห้องและล็อกหน้าต่างอย่างแน่นหนา เช้าวันรุ่งขึ้น ความตึงเครียดแผ่กระจายไปทั่วทีม เมื่อพบว่านัทพนักงานน้องใหม่ที่ชอบไปเดินถ่ายรูปเล่นแต่เช้าตรู่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ริมน้ำตกหน้ารีสอร์ท วิชัยสั่งให้ทุกคนรวมกลุ่มกัน และไม่อนุญาตให้ใครไปไหนคนเดียวยายแม้นเดินมาดูด้วยใบหน้าเรียบเฉยตามเคย น้ำตกที่นี่มันมีน้ำวนข้างใต้ ถ้าใครตกลงไปร่างมักจะไปติดอยู่ในถ้ำใต้น้ำกว่าจะโผล่ขึ้นมาก็ตอนที่เขาเบื่อแล้ว วิชัยไม่ยอมแพ้ เขาพาลูกน้องที่เหลือพยายามเดินตามหานัดรอบๆรีสอร์ทจนกระทั่งเอกสังเกตเห็นบางอย่างติดอยู่ที่กิ่งไม้ใหญ่กลางลำน้ำมันคือเสื้อชูชีพที่นัดใส่ตอนล่องแพเมื่อวาน แต่มันดูฉีกขาดเหมือนโดนของมีคมเกี่ยว และที่สำคัญมีรอยนิ้วมือสีดำคล้ำกดทับอยู่ที่โฟมข้างในชูชีพนั้นรุนแรงจนบูบี บอสครับ นี่มันรอยมือคนชัดๆแต่มันใหญ่กว่ามือมนุษย์ปกติหลายเท่าเลยนะครับ เอกพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ช่วงบ่ายหมอกลงจัดจนมองไม่เห็นแม้แต่ผิวน้ำ กิจกรรมล่องแก่งที่วางแผนไว้ถูกยกเลิก ทุกคนถูกกักตัวให้อยู่แต่บนเรือนไม้ขนาดใหญ่ ก้อยที่กำลังนั่งรวมกลุ่มอยู่กับเพื่อนๆ รู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ เธอจึงเดินไปที่ห้องน้ำหลังอาคารเพียงลำพัง ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดน้ำล้างหน้า เธอได้ยินเสียงเรียกเบาๆ มาจากใต้พื้นห้องน้ำซึ่งเป็นไม้กระดานเว้นร่อง พี่ก้อย ช่วยผมด้วย เสียงนั้นคือเสียงของนัทก้อยใจชื้นรีบก้มลงไปมองตามร่องไม้ นัทนัทอยู่ไหน พี่อยู่นี่ ก้อยส่องไฟฉายผ่านร่องไม้ลงไปที่ใต้ถุนเรือน ซึ่งเต็มไปด้วยโคลนเลนจากการน้ำท่วมซ้ำซาก เธอเห็นรำไรว่ามีร่างคนนอนขดตัวอยู่ในมุมมืด ผมติดอยู่ในซอกเสาครับพี่ ผมเจ็บขาเหลือเกิน ก้อยรีบวิ่งไปเรียกวิชัยและเอกมาช่วย ทั้งสามคนมุดลงไปที่ใต้ถุนเรือนที่ทั้งมืดและชื้นแฉะ กลิ่นสาบดินโคลนรุนแรงจนหายใจไม่ออก วิชัยเดินนำหน้าไปจนถึงจุดที่ก้อยเห็นนัด แต่สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่คน แต่มันคือ ท่อนไม้เก่าๆที่ถูกพันด้วยเสื้อผ้าของนัดที่เปียกโชก และที่อยู่ข้างใต้ท่อนไม้นั้น คือทางระบายน้ำเก่าที่เชื่อมตรงสู่แม่น้ำ ทันใดนั้นเสียงน้ำในทางระบายน้ำก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมา พร้อมกับมือซีดขาวที่พุ่งออกมาคว้าข้อเท้าของเอกไว้ วิชัยและก้อยช่วยกันกระชากตัวเอกออกมาได้หวุดหวิด ทั้งสามคนหนีขึ้นมาบนเรือนด้วยความตื่นกลัว พวกเขาพบพรานนำทางที่พาทุกคนล่องแพเมื่อวาน ยืนรออยู่ในห้องโถง พรานมองดูพวกเขาด้วยสายตาที่สงสาร พวกคุณไม่ควรมาที่นี่ในช่วงน้ำเปลี่ยนสี แก่งกลืนใจไม่ได้กลืนแค่บอลไปคนเดียวหรอก แต่มันเปิดทางให้สิ่งที่อยู่ในน้ำขึ้นมาตามหาบริวารของมันด้วย พรานเล่าว่าสมัยก่อนที่นี่เคยมีพิธีกรรมว่ายแม่น้ำแต่ถูกยกเลิกไปจนวิญญาณเหล่านั้นโกรธแค้น พวกมันจะจำลองหน้าตาและเสียงของคนที่มันเอาไป เพื่อหลอกให้คนอื่นตามลงไปแทนที่ วิชัยเริ่มประมวลผล ถ้าอย่างนั้นบอลที่อยู่กับพวกเขาตอนนี้คือใคร เขาหันไปมองที่โซฟา บอลยังนั่งอยู่ที่เดิม นิ่งเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ใบหน้าของเขาเริ่มมีรอยช้ำสีเขียวคล้ำคล้ายศพที่แช่น้ำนานๆ ค่อยๆ ลามขึ้นมาที่คอ พรานหยิบสายสิญจน์ดิบออกมาส่งให้วิชัย พันข้อมือทุกคนไว้อย่าให้หลุด และที่สำคัญถ้าใครในกลุ่มขอน้ำกิน อย่าให้เด็ดขาด เพราะพวกมันกินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอ คำเตือนของพรานยังไม่ทันสิ้นดี บอลก็ค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ และเดินมาหาต้อมที่กำลังนั่งสั่นอยู่ ต้อม ข้าหิวน้ำเหลือเกิน คอข้าแห้งไปหมดแล้ว ต้อมที่หวาดกลัวจนสติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เกือบไปส่งแก้วน้ำให้บอลแต่เอกปัดแก้วนั้นทิ้งจนแตกกระจาย บอลหยุดชะงัก ทันใดนั้นร่างกายของบอลก็เริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป เสียงกระดูกหักดังกรอบกรอบไปทั่วห้อง บอลอ้าปากกว้างจนกรามแทบค้าง มีน้ำขุ่นๆทะลักออกมาจากปากไม่หยุดหย่อน ไม่ให้กิน ก็ไปด้วยกัน บอลพุ่งเข้าใส่กลุ่มเพื่อนด้วยพละกำลังมหาศาล ทุกคนวิ่งหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางในตัวเรือนไม้ที่สลับซับซ้อน วิชัยพักก้อยและเอกหนีไปทางระเบียงหลัง แต่พวกเขากลับพบว่ายายแม้นเจ้าของรีสอร์ทยืนขวางทางอยู่ ในมือของยายมีตะเกียงน้ำมันเก่าๆยายบอกแล้วใช่ไหมอย่าอยู่ใกล้ริมน้ำหลังพระอาทิตย์ตก ตอนนี้พวกมันขึ้นมาทั่วแล้ว เมื่อมองลงไปที่ตลิ่ง วิชัยเห็นร่างคนนับสิบในชุดเปียกโชกกำลังคลานขึ้นมาจากแม่น้ำอย่างช้าๆ พวกเขาเหล่านั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงปากที่อ้าค้างไว้เพื่อรับละอองฝน พรานนำทางตะโกนเรียกจากอีกฝั่งของโถง มาทางนี้ เราต้องไปที่ศาลปู่ประกำท้ายรีสอร์ทที่นั่นน้ำเข้าไม่ถึง ในระหว่างที่วิ่งหนีผ่านห้องพักของพนักงาน วิชัยเหลือบไปเห็นกระเป๋าเป้ของนัทตั้งอยู่บนโต๊ะ เขารีบคว้ามาด้วยความหวังว่าจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่าง เมื่อพวกเขามาถึงศาลไม้เก่าๆหลังรีสอร์ท พรานรีบทำพิธีจุดธูปและขีดเส้นล้อมรอบศาลด้วยชันยาเรือ วิชัยเปิดกระเป๋าของนัทดู เขาพบกล้องโกโปรที่นัทใช้ถ่ายวิดีโอตอนตกแพเขาเปิดดูคลิปสุดท้าย ในคลิปนั้นช่วงที่แพกระแทกหินบอลกระเด็นตกน้ำไปจริง แต่สิ่งที่นัดถ่ายติดคือนัดเองก็ตกน้ำลงไปพร้อมกัน เพียงแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นในความโกลาหล นัดถูกเงาสีดำฉุดลงไปใต้น้ำตั้งแต่วินาทีนั้นและร่างที่พรานงัดขึ้นมาได้ วิชัยดูคลิปอย่างละเอียดจนหน้าซีดเผือด พรานไม่ได้งัดบอลขึ้นมาแต่พรานงัด บางอย่าง ที่มีลักษณะเหมือนบอลขึ้นมาสองร่างพร้อมกัน หนึ่งในนั้นหายไปในเงามืดใต้น้ำและอีกหนึ่งคือบอลที่นั่งอยู่กับพวกเขามาตลอดทาง พรานรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นวิชัยถามเสียงสั่น พรานนำทางนิ่งเงียบไปนานก่อนจะตอบ ผมพยายามจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่สายน้ำมันต้องการสองชีวิตแลกเปลี่ยนเสมอตามกฎของแก่งกลืนใจ พายุสงบลงชั่วคราวแต่หมอกกลับหนาทึบขึ้นจนมองไม่เห็นทางเดิน ร่างของบอลหรือสิ่งที่เลียนแบบบอลยืนนิ่งอยู่นอกเขตเส้นชัญญาเรือที่พรานขีดไว้ มันไม่ได้โจมตีแต่มันเริ่มทำเสียงเลียนแบบเสียงของนัด บอส ช่วยผมด้วย ผมหนาว ตามมาด้วยเสียงของแม่ต้อมเสียงของแฟนก้อยมันเรียกชื่อทุกคนด้วยเสียงที่โหยหวนจนทุกคนแทบจะเป็นบ้า พรานบอกว่าพวกมันจะถอยก็ต่อเมื่อได้รับคนที่มันเอาไปคืนหรือไม่ก็ต้องมีคนยอมเสียสละลงไปกล่อมพวกมันใต้น้ำเอกที่เริ่มทนไม่ไหวตะโกนด่าทอความว่างเปล่า แต่ทันใดนั้นเงาสีดำขนาดใหญ่ก็กระชากตัวเอกหลุดออกจากเขตศาลไปอย่างรวดเร็ว วิชัยคว้ามือเอกไว้ได้ทันแต่ร่างกายของเอกเริ่มถูกดึงลงสู่โคลนเลน บอสปล่อยผมมันจะเอาผมไปเอกตะโกนวิชัยไม่ยอมปล่อย จนกระทั่งพรานนำทางหยิบมีดหมอออกมา ทำไมตัดใจจะตายกันหมด วินาทีนั้น วิชัยตัดสินใจใช้เชือกสลิงที่ติดมาในกระเป๋าเป้ผูกตัวเองเข้ากับเสาศาลและใช้แรงทั้งหมดกระชากเอกกลับมาได้ แต่ผลที่ตามมาคือศาลไม้เริ่มสั่นคลอนจากการจู่โจมของดวงวิญญาณนับสิบที่โกรธแค้น ในชั่วโมงที่มืดมิดที่สุด วิชัยนึกถึงพระเครื่องที่เขาพกติดตัวมาเสมอ <coughs> เขาประคองสติและบอกทุกคน ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงความดีที่เคยทำ พระนำทางเริ่มร่ายคาถาบทสุดท้ายเพื่อเปิดทางหนี แสงอรุณเริ่มรำไรที่ขอบฟ้าหมอกที่หนาทึบค่อยๆจางออก ร่างของบอลและวิญญาณริมน้ำเริ่มจางหายไปพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เดินลงสู่แม่น้ำยายแม้นเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมถาดอาหารที่ดูเย็นชืด รอดมาได้แค่นี้ก็นับว่าบุญแล้ว อย่ากลับมาที่นี่อีกนะ วิชัยรีบพาเอกก้อยและต้อมขึ้นรถตู้ที่จอดทิ้งไว้พวกเขาขับออกไปจากรีสอร์ทโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ในรถมีความเงียบงันที่น่าอึดอัดทุกคนรอดชีวิตมาได้แต่บาดแผลในใจคงไม่มีวันหาย เมื่อถึงโรงพยาบาลในเมืองแพทย์ตรวจร่างกายทุกคนพบว่าทุกคนปลอดภัยดี ยกเว้นเอกที่บริเวณข้อเท้าที่ถูกจับมีรอยนิ้วมือสีดำคล้ำจารึกเข้าถึงเนื้อใน และที่น่าขนลุกที่สุดคือ น้ำในปอดของเอกมีปริมาณมากผิดปกติ ทั้งที่เขาไม่ได้จมน้ำเลยสักวินาทีเดียว1 เดือนผ่านไปวิชัยลาออกจากบริษัทและบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นัทและบอลที่ยังคงสูญหายอย่างไร้ร่องรอย ก้อยและต้อมยังคงรักษาตัวจากอาการสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้ำไหล เอกหายเป็นปกติ แต่เขากลับมีพฤติกรรมแปลกๆ คือเขาจะดื่มน้ำตลอดเวลาวันละหลายสิบแกลลอน แต่เขาก็ยังคงบอกว่า หิวน้ำเหลือเกิน ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก วิชัยได้รับพัสดุจากรีสอร์ทวารี เมื่อเปิดออกดูข้างในคือ กล้อง GoPro ของนัทที่เขาทำหายไปในคืนนั้น เขาเปิดดูคลิปไฟล์ใหม่ที่ถูกบันทึกหลังจากวันที่เขาหนีออกมา ในคลิปคือภาพใต้น้ำที่ขุ่นมัว เห็นนัทและบอลยืนนิ่งอยู่ก้นแม่น้ำท่ามกลางวิญญาณนับร้อยที่ร่ายรำอยู่รอบๆตัวพวกเขา และในวินาทีสุดท้ายของคลิป ทั้งนัทและบอลหันมาจ้องกล้องและพูดพร้อมกันว่า บอสครับ เมื่อไหร่จะกลับมาเที่ยวอีกล่ะครับ พวกเราเหงา วิชัยปิดหน้าจอลงด้วยมือที่สั่นเทา เสียงน้ำฝนที่กระทบหลังคากุฏิบัดนี้ฟังดูเหมือนเสียงไม้พายที่กระทบน้ำ คืด คืด และกลิ่นคาวปลาก็เริ่มอบอวลขึ้นมาในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นอีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบนะครับ หากทุกท่านชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดผลงานดีๆของเรานะครับ ขอทุกท่านฝันดี ราตรีสงัดครับ